สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มากับเฮียครับ มาบ้านสวนครับ มาเก็บผักหวานกันครับผม วันนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับก็มาเก็บผักไปก่อนนะครับวันนี้ ได้ครึ่งกระมังแล้ว เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ครับเดี๋ยวมีคอนเทนต์ครับ เอ่อ ผักกันอย่างยาก
เก็บผักหวานครับ
มันเป็นอะไรผักหวาน
เก็บผักหวานครับ ผักหวานที่มาอยู่ในคูนี่แต่เขาลุงต่อยเอามาปลูกกินแล้วมันจะแซ่บครับ
อืมแต่ว่าในปลูกในบ้าน
ไปนึ่งแค่เอาไปลวก
อันนี้คือมาปลูกในบ้านเนาะ
ปลูกในบ้าน
บนได้ลายเลยนี่
ที่สวนลุงต่อย เก็บผักหวานในสวนลุงต่อยปนกครับ
แทงยอด แทงยอด
ดังนั้นนะมันยังกินกระแซบอยู่แต่ว่ามันหักกินหน่อยๆพูด
อืม มันสั่นพอเนาะ
อืมตอนเข้านี้แล้วสิพอดีนี่
ขนาดสักคืบหนึ่ง
ขนาดนี้นี่จะพอดี
ใส่แกงไข่มดแดง
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่ไก่ ใส่หน่อไม้
นี่กัปตันก็มาครับวัยรุ่นก็มาครับ อืมทรงผมเท่มากเลย วันนี้ทำเงินไปกี่บาทครับวันนี้
สองพันครับ
สองพันละ สุดยอดเลย
อืมไปรุ่นถือหน่อย
นี่เลย นี่นี่คุณยายมาดูคุณยาย
ยายใส่คุณยายหน่อย
คุณยายกำลังเก็บ ตรงป่าลึกๆเลยครับ อันนี้มีแต่ต้นผักหวานด้วยนี่ ใช่หมดเลย ยายบอกถ้าไม่เด็ดมันก็จะไม่ป่งครับ คำว่าป่งในภาษาอีสานก็คือการงอกเงย เข้าไปครับเข้าไปเรื่อยๆครับ
ที่เป็นแค่ตอนเส้นละ
เนี่ย ถ้าไม่เด็ดมันก็จะสูงขึ้นไปครับเราเราก็จะเก็บยากครับ
หลง
ไปไปเข้าไปตามตามยายครับไป โอ้ สวนป่า ไปเลยครับโอ้โหโม เอฟ ซี ครับบุกเข้าไปครับ โอ้ ลุยเลยครับลุยเลย ยอดเลยครับ ยายพาหลานบุกป่าแล้ววันนี้ ตันชอบตันชอบ อย่างนี้ก็มี
อันนี้ตกลงมา
เนี่ย
อะไรนะตะขบ
ตะขบเหรอ ต้นตะขบครับ อืมเป็นสูตรก็คือต้องปลูก ใต้ต้นตะขบ เป็นต้นไม้พี่เลี้ยงครับ นี่ ต้นนี้ยังไม่งอก
แซ่บดีสองถุง
ไหนอะไร
แก
ราสเบอร์รี่ ตะขบเบอร์รี่ ไม่รู้เรียกภาษาอังกฤษว่าอะไร
นั่นแหละผลไม้ย่าเลยเวลาไปนาน
คุณคุณว่าอะไรนะ ลูกตะขบนี่ภาษาอังกฤษมันว่าอะไรนะ
จากเด้อภาษาอังกฤษมาจากภาษาอังกฤษเธอถาม
อะไรเบอร์รี่เบอร์รี่นะ เบอร์รี่ของนกนะ เดี๋ยวไปหาให้ก่อนขึ้นให้ เอาลมแรงครับลมแรงเหลือเกิน ผมจะรอดได้หรือไม่ครับ ตอนนี้ผมติดอยู่ในป่าครับ ป่าของ ต้นผักหวานครับ ผมจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ ทางนู้นครับกำลังเก็บกันอย่าง สนุกสนานครับ ส่วนผมน่ะเหรอ มีอะไรครับเราก็เก็บภาพไปเรื่อยๆเออยังไงครับเป็นอย่างนี้นะต้นประมาณนี้ มองเห็นไหม ชุดซูมหน่อย อย่างนี้นะ
พอแล้วครับไลน์แล้ว
เด็ดปั๊บ
ยิ่งเสียยิ่งแตก
อย่างนี้นะครับ ในกล้องไม่โฟกัส
ก็จะตอบ
กล้องไม่โฟกัสเลย
มีดงผักหวานสวยตรงนี้
โอ้ลมแรงครับ ตอนนี้ฝน ใกล้จะตกแล้ว
ลมพัดแรงมากเลย
กำลัง
เนี่ยความยาวประมาณนี้จะ ถือว่าใช้ได้ครับ นะประมาณเกือบคืบเนี่ย
ไปหาในภูนะเพื่อจะได้โอ้
อืม
ยากจัง กินผักหวาน
ผักหวานครับ เป็นผักหวานป่าแต่ว่าปลูกในบ้าน แม่นบ่ฮะ <laughs> เป็นผักหวานพันธุ์ป่าแต่ว่าเอามาปลูกในบ้าน
มันหวานบ้านได้
เออเฮ้ยมีนกด้วยมีนกด้วย นี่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 
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
มีรังนกด้วย
มีนกไหม
มีมีมีนกตัวหนึ่ง โอ้ นกตัวน้อยตัวนิดเห็นไหม น่าจะเพิ่ง
ไม่
เพิ่งฟักไข่หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ไปหาอาหารหรอ
<laughs> ไปหาอาหาร
แต่ตอนมีนกด้วย
ตันนกไอ้ตัน
ตอนมีนกเล็ก
นกเล็กมาไล่นกใหญ่
ตอนมีนกด้วย มีนก มีรังนกแล้วก็มีนกน้อยที่ครับ
ด้านบนครับ นกน้อยอุไรพร
นกน้อยยังกินไม่ได้เลย มีหางยาว
สูงสูงครับสูงสูง เอาอีกถึงครับเอาอีกถึง
มีหางออก
เออ พอแล้วป่ะ เยอะมากครับ เก็บรอบหนึ่งก็ไม่หมดหรอกก็เหลือไว้ ให้ลุงต่อยกับป้านกเอาไปขาย โอเค ตอนนี้ก็ หาทางออกก่อนนะครับ โอ้พระเจ้าจอร์จ มันลับลึกเหลือเกิน เราจะไปทางไหนได้บ้าง โอ้โน ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ ไปทางไหนได้บ้างครับ โอ้โห ครับพุทธ โอ้ เราเจอทางออกแล้วครับ ไหนไปดูสิผลงาน ผลงานการเก็บผักหวาน ได้เท่าไหร่กัน เป็นไงครับได้เยอะไหมครับถือ
เต็มถุง
อืม ผักหวานหนึ่งถุงใหญ่
ใช่
ถุงใหญ่ครับน่าจะหลายโลต้องมาจากโลเนี่ยทอดโลจะบอก
แต่หัวเนี่ย
อืมแล้วก็ผักนะครับ ไปเก็บอะไรต่ออีก
ไปบุกเลยไปเอา ที่นอนไม่ไปอ่าน
ไปรถ ไปต่อไปต่อ <laughs> โอเค นี่ครับเป็น วิวของ หน้าบ้านนะครับ ที่เวลาตัดอ้อยเสร็จแล้วก็จะสวยอย่างนี้ครับ วิวภูเขา ภูเวียงครับ อะไรอีกนะ มีชมพู่เหรอ ชมพู่อาริยา เก็บกินได้
ต้องล้างก็ได้
บ่ได้บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาหยังดอก
โอเค
ฮอร์โมนก็บ่ได้ใส่
อืมไหนดูสิตามมาแล้ว
อย่างเดียว
มีนก
นกเหรอ
มีนกด้วยเก็บกินได้นะคะ
อ๋อไหนดูสิ ชมพู่อ๋อโอเคไหนชิมดูสิ
ชิม
แบบ
พิสูจน์ว่า
original ให้เมียกินไปเลย
<laughs>
อืม
อืม
เป็นไง
หวาน
หวานเหรอ
ไม่
<laughs> เอออร่อยเชียว
เออเนี่ย เป็นแล้วนี่ก็ได้
อันนี้จะไปไหนต่อครับ
ไป ฮะ
ฮะคนยิบ
คน ได้ ออกมาแล้ว
<laughs> ไปดูอะไรต่อ ไปดูสวนข้างบนเหรอ เอออ่าไปไป
เดี๋ยวตาเพื่อร่มกันนะ
ไปดูสวนต่อครับ
ตาเพื่อร่มกันนะ
นี่ครับตาบอกว่า หลานตัวใหญ่ต้องใช้ร่มใหญ่ครับ ร่มพาปิวนะครับ
เป็นร่มไง
ฮะ
ได้ได้ไง
ดันขึ้นไง อ่าจกเข้าไปข้างใน ค่อยๆดันขึ้น ดันขึ้นไป อ่าดันขึ้นไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นนะตัวจับตรงนั้นแหละ อ่า ไปแล้ววุบ อีกให้มันดังแก๊ก อีกเลยอ่านั่นแหละ โอ้โหสบายใจ ไปแล้วครับร่มกับเสื้อเขาเข้ากันมากเลย ยอดเลย <laughs> ร่มพาปิวครับร่มพาปิวนะครับ นี่กำลังจะไป เดินไปดูสวนครับสวนกัปตัน สวนคุณตาคุณปู่ว่าอยากดูทุเรียน ต้นทุเรียนสวนอินทผลัม ที่เคยมาดูตั้งแต่ ปีก่อนใช่ไหม ปีก่อนนั่นแหละ นี่ยัง อิจฉาวิวตอนนี้ยังไม่หายครับ ดูฮะ เทือกเขาภูเวียงแล้วก็ แล้วก็ภูเวียงครับ เนี่ย สวยครับสวย นี่ก็ต้นยางพารา ต้นยางพาราที่ไม่ได้กรีดครับปลูกไว้เฉยๆต้นใหญ่แล้วเด้ นี่ก็สวนอินทผลัมครับ
เป็นตามต้น
นี่ แต่ก่อนคุณตาจะปลูกอ้อยแซมไว้ ตอนนี้ก็เคลียร์หมดละเหลือแต่ต้น อินทผลัมอย่างเดียว
สวนอินทผลัมครับ ออก สวน ตัวนี้ออก ตัวนี้ออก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  กลางเลยเลย โอ้ยนี่หลานตัวนี้ก็ต้องให้ร่มไว้เงี้ยใช่ไหม ตัวนี้ออก ต้องเดี๋ยว
เด้อปุรถเด้อ เดี๋ยวขยขยแยเด้อ โอ้ ไงครับ อินทผลัมครับ ดกมาก
นี่ออนไลน์
เออ ผม เอานั่นแหละดึงคืนมา ได้ไหม จับช่วยกัน ระวังมันหักก๊อกนะได้ไหม เอาคุณตาทำไงคุณตา ตาทำยังไงนี่คุณตา เออ เออ เอางั้นแหละเอางั้นแหละไปเลย เอออย่างว่าดันไปเลยได้ไหม
นี่นี่ว่าต้นมันออกออกออกลูกหลาย
เออคือแล้วคือแล้วอีกอีกเออโอ้ยวิธีการแก้ไขปัญหา สุดยอดเลยครับ หุบไว้ก่อนก็ได้ถ้าไม่อะไรก็หุบไว้ก่อน กดลง เออ อ๋อน้ำเต็มสระแล้วนี่ สุดยอดเลย น้ำเต็มสระเลยครับ น้ำจากโซลาร์เซลล์ เนี่ยขนาด น้ำขนาดแสงอาทิตย์น้อยๆยังมี น้ำไหลอยู่ฮะ ไหลโจกๆนะ ยายก็กำลังเก็บ ผักครับผัก
ไอ้หมดไอ้หมด ที่ปูให้มาปลูกเนี่ย
กระหล่ำครับปลูกแบบง่ายๆครับ ปลูกแบบง่ายๆก็เป็นหัวขึ้นมาอย่างนี้ครับ เนี่ย ปลูกแบบ ปลอดสารพิษครับ ก็อันนี้ก็ต้นอินทผลัมอีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นน่าจะเป็น ปีที่สองนะครับในการติดลูกนะครับ ก็ไปดู มะม่วงหาวมะนาวโหครับ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ต้นนี้ก็ ดกนะครับดกมาก ก็โน่นยาวไปถึงโน่นแล้วครับ สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก โอ้แล้วก็ ยาวไปถึงโน่นแล้วก็มีฝั่งนี้ มีต้นทุเรียนคุณตาต้นเงาะ อันนี้ก็ทุเรียนครับ มะม่วงหาวมะนาวโหครับ น่าจะชอบ น่าจะชอบฤดูกาลนี้เนาะ หน้าแล้ง เยอะครับลูกเยอะเลย ไม่แน่ใจว่าเสียงลมเข้าหรือเปล่านะครับ เสียงลมวันนี้ตอนลมกำลังแรงครับฝนกำลังจะมา ไปตามไปดูครับตามไปดู อื ผลไม้ที่หาดูยากครับ ตาบอก ตะขบยักษ์ว่างั้น ตะขบยักษ์ตะขบยักษ์ แล้วก็ต้นแอปเปิลครับ สูง ท่วมหัวแล้วครับแอปเปิลครับ ต้นที่สองครับ นี่ก็ สูงท่วมหัวแล้วฮะ ดูใบครับดูใบมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ คล้ายๆพุทรานะแต่ไม่ใช่พุทรานะ ดูต้นเป็นอย่างนี้ นี่ก็แอปเปิลครับแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล อ่ะ นี่ก็แอปเปิลเหมือนกัน แถวนี้จะเป็น พืชพืชเมืองหนาวครับพืชต่างประเทศ แอปเปิลแอปเปิลนู่นนู่นเลย นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วต้นใหญ่จะเป็น ตรงกลางตัวนี้ ตาบอกมันเคยติดลูกไปแล้วนะรอบหนึ่ง ไม่ว่าจะไงต่อต้นใหญ่อยู่นะ โอ้ลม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  ลมแรงมาก ไม่แน่ใจว่าลมจะเข้า ลมจะเข้านี่หรือเปล่า เอ้า ก็มาดูต้นเลมอนครับ แป๊บ
นี่ครับคุณ
นี่ครับ
สามลูกติด <laughs>
ถ้ามันถ้ามันสีชมพูสีเหลือง
อันนี้คือสามลูกติดครับ ขนาดมือครับ เปิด อันนี้ใส่ปุ๋ยป่ะเนี่ยตา ปุ๋ยธรรมชาติบ่
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
อืม
ผสม
อินทรีย์เคมีชีวะ
ปุ๋ยหมักน้ำมัน
อันนี้คือสิยังบ่ทันได้เต็มที่เนาะเพราะมันยัง
ก็บ่เต็มที่หรอกปรับ
อ่อน
เออ
อืม
สีมันเปลี่ยน
อืม
สีมันจะเปลี่ยนมัน
มันยังตึงๆอยู่เนาะ
มีแต่แบบ
มันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่มั้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่
มีแต่อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
<laughs>
อยๆนะ
เอาดิ
ออกมาเรื่อยๆ
เนี่ย มีแต่อย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นทีละสาม
อืม
ทีละสามติดทีละสามลูก <laughs> เลมอนครับเลมอนอันนี้หวานบ่พอตัวนี้พันหวานจ้ะ
ว่ากันครูว่าหวานครับ
อืม รอชิมครับ
เอาตอนมาแต่เฮือนนี่แหล้วก็
ลูกใหญ่
ถึงพ่อตอนแล้วก็เอาแบ่งไปตา
<laughs>
มาเพิ่นส่งให้อยู่มันหน้าหยังเป็นใบใหญ่เที่ยดอก
แล้วบ่เคยได้เอ่อดูแลเพิ่นดอกน้ำก็บ่เคยให้ดูให้ให้เยอะๆน่ะผมจะให้ว่าเห็นหมากมันนี่ล่ะ ตะกี้ปล่อย
ตะกี้ก็ทิ่มไว้ไปสิ
เออ เห็นหมากนี่หมากหลายขึ้นมาเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่อยๆแม่นี่นะตรงนี้นะ เป็นดอกเป็นหมากเรื่อยๆนะ สมบูรณ์
ออกดอกไปเรื่อยๆแล้ว
เนี่ยเป็นไปเรื่อยๆนะ
มันสิออกดอกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อืมอืม เป็นเรื่อยๆไปเรื่อยๆอืม
ถือว่าสมบูรณ์อยู่เลยเนาะ ขนาดว่าใบมันนี่ก็ได้
อืมก็นั่นกินเพี้ยกินใบมันยังมันยัง
ต้นใบใหญ่ ติดดอกติดอย่างเสย
ดอก
โซนนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยยังตากล้วยหอมทองบ่
กล้วยไข่กับหอมทอง
ไข่และหอมทอง อืม หน่อเยอะเลยครับ มันเป็นเยอะครับฝั่งนั้นเป็นสวนป่าครับสวนป่า
เออก็ตัดหญ้าเลย
<laughs> สวนป่าครับ
จบหญ้าแล้วนะ
มันเอานั่นนะจะนำมาตายอยู่
สูงท่วมหัวแล้วครับตอนนี้ สูงมาก
ทำงานตัวนี้
สองถึงสามเมตรได้แล้วตอนนี้
กายมันเหมือนต้นไม้เหรอ
ก็ต่อไปคงจะได้ มีเห็ด เห็ดป่าเนาะ มีเชื้อเห็ดป่าพวกอะไรนี้เอามาลงนะครับ ก็จำลองสถานการณ์เหมือนอยู่บนภูเขานะครับมี เก็บเห็ดป่าเห็ด อะไรอะที่มันเกิดในป่า เกิดจากการทับถมของใบไม้พวกนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดู ตรงที่เรามากางเต็นท์ตอนนั้น ตันจำได้ไหมตรงไหนที่เราไปกางเต็นท์ ตอนนู้นนะไปดูหญ้าขึ้นเต็มยัง เออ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  ดูครับ โอ้เม็ด เม็ดไอ เม็ดอะไรนะต้นสะเดา เม็ดสะเดาครับเต็มเลย นี่ ถ้าใครชอบปลูกชอบอะไรจริงๆมันก็ขึ้นไม่ไม่ยากนะ นี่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 แค่หล่นมันก็ขึ้นแล้วเนี่ย อันนี้คือต้นต้นใหญ่ของมัน ต้นสะเดา เห็นไหมลูกเต็มเลย ไม่รู้ว่านกมันกินหรือเปล่า น่าจะไม่กินแหละมันถึงเหลือขนาดนี้ อันนี้ก็กองไฟที่เราเคยมาตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ลานตรงนี้ครับที่เรามากางเต็นท์ ครับอ่านี่รอ หน้าหนาวข้างหน้าก่อน นี่ตรงนี้เลย เนี่ยรอ อาเจ้าชีนะครับตั้งเต็นท์ด้วยกันตรงนี้นะ หนึ่งสองสามน่าจะได้สามหลังแล้วล่ะ ข้างหน้าเป็นวิวแม่น้ำครับแล้วก็ ข้างหน้าอีกจะเป็นภูเขานะครับ วิวใช้ได้ฮะ ตรงนี้นะฮะ ลานตรงนี้แหละ คุณตาจัดให้ฮะ <laughs> คุณตากับครูต่อยจัดให้ ลานกิจกรรมครับตรงนี้คือลานกิจกรรม แต่ว่าตอนนี้ ตรงบริเวณในบ้านครับคุณต่อยจัดการเคลียร์ ต้นไม้ไปแล้วครับทำเป็น สวนครับแล้วก็ขุดสระเล็กๆไว้ ก็สามารถที่จะ กางเต็นท์ตรงนั้นได้ นะครับ เดี๋ยวเราดูต้นไม้โตก่อนว่า เราจะสามารถไป กางเต็นท์ตรงไหนได้บ้างนะครับ ลมแรงมาก ลมแรงแบบนี้น่าจะไม่ตกนะครับฝน แรงลมแรง นี่ใครไม่รู้จักดอกอัญชันครับนี่เนี่ยนี่คือดอกอัญชัน อัญชันที่ใส่เป็นอ่า ทำสีเนาะสีอาหารสีน้ำ น้ำเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ย บางคนก็สูตรโบราณก็ไปย้อมผม ในสูตรแชมพูก็มีนะครับสูตรอัญชันเนี่ย ตาบอกว่า มีต้นเงาะที่ออกลูกแล้ว
กตกตกต
<laughs>
ลุงเงาะนะ
ตาบอกตามมาครับตามมา
ปีหน้าแล้วจะสร้างผลงานแล้ว
นี่ทุเรียน
ปลายปีนะปลายปีนะพฤศจิกา
พันยางตาของผมนะ
หมอนทองหมอนทอง
หมอนทองครับสูงท่วมหัวแล้วครับ
ต้นนี้ มันมันติดอยู่ต้นล้นไหมต้นต้นใบเป็นเป็นแผ่นเลยเงาะ
อืม ครับ
มีตัวนี้ให้มียังอยู่หลักสิบ
โอ้อันนี้ป่ะอันนี้ก็ลง
นี่นี่มาเนี่ยต้น
ต้นกระต๊อบ
ต้นมันมันคฤหาสน์
<laughs> ต้น <laughs>
เวลาเวลาสุดเราจะให้ตันมาถ่ายรูปอยู่
โอ้นี่ไงนี่ไง
นี่ นี่เงาะ
ทีเด็ดครับทีเด็ด
เงาะ
รู้จักไหมตันต้นอะไร เงาะไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะครับ
นี่เราไม่กินแล้ว
อันนี้ไม่ใช่เงาะวัดนะครับเนี่ย
<laughs>
อ่ะ
โอ้เป็นทุกยอดเลยนะนี่
หน้ามันทางนี้พอ
หนึ่งสอง ทำปุ่นก็มีเนาะป้า
อืม ต้นต้นต้นนี้ติดเอง
อืม นี่ขนาดต้นบริสูงเลยเนาะต้น
อืม
ประมาณสองเมตร ยอดเลย เงาะเงาะ จักเดือนเนี่ยถึงได้กิน
เข้าไปน้ำ
<laughs> อืม
นี่คือ
โอเคครับโอเค
คือพฤษภาก็ดีสุดเนาะนี่เลย
อืม
อืม
ติดเนาะปีแรกวะครับเนี่ย
นี่
ปีแรกตันถ่ายรูปให้ผู้สาวดูหน่อยแล้ว
ต้นต้นมันมันเป็น
แถว
มันลน
ตาย
แถวภาคใต้มีไหมนี่คุณตา แถวภูเก็ตหัวหินมีไหมนี่ต้นเงาะแบบนี้นี่
มี มี มีเยอะมีเยอะ
ไปแล้วทำไมมีเขาลอกไว้ไว้
แถวบางสะพานไปเห็นบางสะพานหน่อยบางสะพานนี่ ที่สวนละเมทาแตะมีวัด
เออ
ไป เอาไปทำสามปี ใหญ่ๆเพื่อสมบูรณ์เนาะใหญ่เนาะสามปีเนาะ กำลังเป็น หมาก มันมีเกาะดีบ่ได้บ่ได้ช่วยหัวกินช่วยใหญ่
อืม ยอดเลยครับ
นอน
ปีแรกที่ติดครับแล้วก็ติดติดเยอะด้วย
อุ้ย
ปูจะวิ่งแล้วเมื่อกี้
นี่
อิหยังเนาะ
นี่นอกอยู่ที่เนี่ย
นออือทือโอ้หลายจนอันนี้ก้อย
ต้นอย่างก่อนจะ
นออือทือ
นี่นอก
อือทือ
อืม
อือทือ อือทือ
นี่นี่สิ
อันนี้ก้อย
แต่ว่าทางการจะเกินอย่าง เขากินเขากิน
ไปนี่
มันคือข่าดิตา
อืม
อืม
เออ
เอาไปเอ๊ะ หนึ่งลวกกิน
ต้น
ว่ากินกับเจียว
อือทือโอ้โอ้
บ่
บ่บ่แม่น
ตระกูลน่ะตระกูลข้างน่ะ
เขาเอิ้น เนาะทั้งนี้เพิ่นเอิ้นน้องอีกเทีน่ะทั้ง
อืม
ทั้งการก็บ่ฮู้เพิ่นเอิ้นน้องหยังเพิ่นหยัง
เจ้าบ่เคยน่ะ คือ
อ๋อ
ใหญ่บอก
กอย
อ๋อคือก้อย
ก้อย มาปลูก
อืมอืม
มันกลอยหัวกลอย
กอย
ย่านมันสูญพันธุ์ก็เลย
กินมันเคลื่อนข่าเนี่ยวะตา
อืมคล้ายๆกัน
ละละเอากินนะละ
คล้ายๆกัน
ที่ให้สกุล
เป็นไงครับตารสชาติเป็นไงครับตา
คล้ายๆกัน อืม อืมชิมมั้ง
<laughs>
จะบ่ฮู้ดิ
อืม อืม
กินข้าวเหรอ
กินไปกิน กับ
คน
กับป่นปลา
อืมออก
อืมอืม
คล้ายๆ
เป็นเป็นยาขับลม ท้องอืดท้องยิ่งท้องเฟ้อแล้วเป็นเปรี้ยว <laughs> กินได้เลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
มันจะคือยาโจรแก้วัวควายเงี้ยท้อง
อืมนะ มันเป็นยาขับลมไรลมกัน
แต่บัดสิบ่คิวแห้งคือจังกันเนาะ บ่คิวแห้งคือข่า
อืม
เพราะ
เนี่ยยกพวกไปพูดว่า
ตอนนี้
พูดไปกันแล้ว
ต้นกลอยครับต้นกลอย นี่นี่นี่ เห็นไหมเล็กๆนี่ต้นกลอย
แต่ว่าเป็นคนป้ามันเหรอ
แต่มันก็จะยาวขึ้นไป นี่คุณยายปลูกไว้ ส่วนนี้ หัวกลอย ที่สมัยแต่ก่อน
มาก็ติดแล้ว
ไม่กินข้าวก็กินหัวเผือกหัวกลอยแทน
เอานั่นบ่ อืม
นี่ก็
นั่นบ่
ต้น กระท่อมที่คุณตามาลงไว้นะครับ ก็อีกสัก หลายปี แต่ว่าเป็นต้นต้นใหญ่นะแต่ว่าเป็น เสียบยอดเสียบยอดไว้ น่าจะโตเร็วอยู่นะครับเพราะว่าดินที่นี่ดินดี ปลูกอะไรก็ขึ้นเห็นไหมครับ เนาะ
ไงไม่ใช่เอาเจ้าตามเดือนกันไอ้ตัวนี้แหละ
เนี่ย วัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นอย่าเพิ่งมาชิมก่อนนะวัยรุ่นอย่าเพิ่งมาชิมก่อนนะ <laughs> ไปครับเดินทางกลับบ้านครับชิวๆครับ บ่ายสามโมง
เดี๋ยวมันเล่นไม่นะ อายุเสียอายุบ่เปลี่ยนเลย
อันนี้สิปลูกยังบ่ตานี่คือได้คือบ่ได้ไถ
มันตรงนั้นไหนเด้อ
เออ ยังบ่ทันเชื่อเด้
ไปน้ำตลาดเจ้าใส่
เออ
ช่วงช่วงนี้ เฮ็ดธุระอย่างอื่นก็เลยบ่ได้ไถ
เออ นึกว่าสิมีแพลนสิเฮ็ดหยังหม้องนี้ซะแล้ว
ได้ไถละบ่ทันไถ
<laughs>
เพราะว่า มันได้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 มื้อละให้น่ะเปิดน้ำใส่น่ะ
อืม
ได้ได้ให้
รถได้ป่ะ รถรถกระบะข้างหลัง
เปิดน้ำตลาดเจ้าใส่
รถเด้อ โอแอบบ่แอบกันนะ
ก็เลยไถบ่ได้หรอก
เอาละครับผมถึงบ้านแล้ว กระเป๋าใหญ่พายเซครับ ได้ผักอะไรนะผักกะหล่ำละ กะหล่ำหนึ่งถุงใหญ่ มาดูผลประกอบการวันนี้ครับ ผักผักหวาน หน่อ อือคือ และก็ผักกะหล่ำ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับติดตามชมได้ในกับมากับเฮียครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ